ร้านเจ๊แป๊ะค่ะ ขนมถ้วยโบราณน่ะ ก่อนมาลองโทรศัพท์มาก่อนนะคะ เอาเลยสิ มันเป็นคำหยาบคาย <laughs> มาแล้วค่ะ ขนมถ้วยโบราณเจ๊แป๊ะ ขนมถ้วยเจ๊แป๊ะ ของดีอำเภอบางแพ อ๋อ ตรงนี้อำเภอบางแพ จังหวัดราชบุรี อร่อย
อร่อย
แตะได้แล้วค่ะ ร้านขนมถ้วยเจ๊แป๊ะนะคะ ถ้ามาจากกรุงเทพเนี่ย เอ่อ เลี้ยวเข้ามาตรงวัดบ้านสิงห์ มาสักพักหนึ่งจะเจอวัดบางกะโด แล้วก็วัดแก้ว จากวัดแก้วมา สี่ร้อย เมตรค่ะ อยู่ขวามือ อร่อยแน่ อย่ามาผิดนะ เอาชัวร์ๆโทรมาก่อนนะ ป้าย้ำแล้วย้ำอีก สวัสดี มีขนมจากกล้วยแปรรูปนะคะ ขนมเปี๊ยะ แล้วก็ขนมอื่นๆ น่าทานทั้งนั้นเลยค่ะ มีน้ำตาลด้วยนะคะ น้ำตาลย่านนี้น่าจะเป็นน้ำตาลมะพร้าวค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ป้ายนี้นะคะ ป้าว่าเขาใช้มากว่าสิบปีแล้วล่ะ คงขลังอ่ะ แล้วก็เป็นป้ายที่ทำให้ได้เงินน่ะ ป้ายนี้ก็เช่นกันน่ะ ป้าไปจนจำได้ละ ตรงนี้เดิมสีสดใสนะ ตอนนี้สีมัวมัวเนี่ย เพราะว่าความดังของขนมถ้วยอะค่ะ ไปบดบังสีป้าย แต่เจ้าของไม่เกี่ยวละค่ะ เขาเอาความอร่อยเป็นเกณฑ์ในการตัดสินนะ สำหรับลูกค้าเนี่ย ถ้าคุณเจอบ้านหลังนี้ แสดงว่าคุณขับเลยไปแล้วนะคะ ถอยมาค่ะ นาทีหนึ่ง จะเจออาคารเจ๊แป๊ะ เป็นอาคารชั้นเดียวอะค่ะ เห็นป้ายนี้ก่อนนะ แล้วก็จะเจออาคารชั้นเดียว ซึ่งป้าก็ขับผ่านไปทุกทีเลย แต่วันนี้ไปกันสองคนสี่ตาคนแก่ค่ะ ก็เลยเจอค่ะ
คนนี้เพื่อนป้านะคะไม่ใช่เจ๊แป๊ะนะ
เนี่ย เพื่อนป้านะ คนนี้ป้าไม่อยากไปไหนด้วยหรอก เขาสวยเกินหน้าเกินตาป้ามาตั้งแต่เด็กๆละ เนี่ยค่ะ ขนมถ้วยร้อนๆเลยขึ้นจากลังถึงหรือซึ้งอ่ะ ซึ่งเรียงกันห้าหกชั้นนะ ป้าจะเข้าไปถ่ายก็บอกว่าวันนี้ไม่มีขนมในซึ้งแล้ว เนี่ยค่ะ แน่เจ้าของร้านงวดนี้ป้าต้องถูกลอตโต้แน่แน่เลยอ่ะ เพราะเจ้าของร้านยิ้มแย้มแจ่มใส ทุกครั้งที่ป้าไปอ่ะ ดูเหมือนมึนๆน่ะ เห็นไหมคะว่าคนเราอ่ะรู้หน้าไม่รู้ใจนะ วันนี้เขายิ้มกับป้าเต็มที่เลย คุณสุริวิภากับสามีค่ะก็เคยมาแล้ว
ด้วยเอาเลยสิมันเป็นคำหยาบ มาแล้วค่ะ ขนมถ้วยโบราณเจ๊แป๊ะ ขนมถ้วยเจ๊แป๊ะ ของดีอำเภอบางแพ อ๋อ ตรงนี้อำเภอบางแพ จังหวัดราชบุรี อร่อย
อร่อย
แตะได้แล้วค่ะ ป้าทุนดีมาแบบหลงหลงอีกแล้วค่ะ ขับรถ ถ้ามาจากกรุงเทพอ่ะ เข้าวัดบ้านสิงห์ทางเข้าวัดบ้านสิงห์นะคะ แล้วก็ตรงมาเจอวัดอะไรนะเพื่อน
วัดแก้ว
วัดโนวัดแก้วนี่วัดที่สามแล้วอะ วัดบ้านสิงห์วัดบ่อมะกรูด
วัดบ้านมะกรูด
แล้ววัดอะไรอีก ร้านเจ๊แป๊ะค่ะ ขนมถ้วยโบราณอ่ะ ก่อนมาลองโทรศัพท์มาก่อนนะคะ